สวัสดีวัยรุ่นครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนนะ เปิดเพลง สนั่นหวั่นไหวจริง เอา เอ เค ดิ เอ เค มาเล่นไซต์ต้องห้าม ไซต์ต้องห้าม น่าจะสุดยอดเลย น่าจะไม่ธรรมดาไอ้เหี้ยแม่งเข้าอย่างเร็ว เข้าโคตรเร็วเลย จัดว่าคนเล่นเยอะนะครับด่านนี้ เพราะมันเป็นด่านที่ <laughs> สุดยอดมาก เฮ้อ โหลดช้าไปหน่อย จะไปไหนวะ เฮ้ย ขึ้นบันได ขึ้นบันได มาถึงแม่งก็สองสามวิเลย อุ้ยเหี้ยหลังกูตกใจหมด เอ้า เอ้า หลังกูเข้ามา รู้ไหมล่ะเนี่ย แม่งหลังวิ่งตาม อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเต้นทำไมเนี่ย เกชาเอ้ย เอ้า อะไรวะ ทำไมมันหน่วงๆวะ แหลกๆวะ โอ้ เป็นอะไรนี่ ดูเกชามันตบดิ ตบแม่งโคตรหน่วงอ่ะ เออ เร็วละ เร็วละ เร็วขึ้นละ อะไรเนี่ย เฮ้ย กล่อง กล่อง กล่องซุปเปอร์ กล่องซุปเปอร์ สวย อยู่ไหนบ้าง เหลืออยู่ตัวเดียวดีกว่า โอ้โห แม่งยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ผีแม่งโคตรโหด เฮ้ย กูไปนี่ ไปนี่ ไปนี่ ผมไปขึ้นบนละ อยู่ล่างดีกว่าวะ มามาคุณผู้ชม ด้านล่างนี่นี่ ลงไปเลย ไม่เห็นกูชัวร์ เอ้าไอ้เหี้ย ตันกูทำเหี้ยอะไรวะ โอ้ อยู่นี่เลย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อยู่ตรงนี้ ถอยออกมาหน่อย ถอยออกมา อยู่ใกล้เกินไปก็ไม่ดี มันตบทะลุนะครับนะ มันตบทะลุได้ เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นกูเลยสิท่า ไม่เห็นกูเลยสิท่า <laughs> กูอยู่ไหนเอ่ย กูอยู่ไหนเอ่ยเอ้า เอ้าอะไรวะ มันก็ยังตบทะลุกู <laughs> มันตบทะลุได้อะไรวะ โอ้ ก็แคบแคบด้านล่างอะไปที่อื่นก็ได้วะไปไปไป จะไปไหนล่ะเนี่ยแมปแม่งก็โคตรแคบเลย แมปเกมนี้แคบแคบ โอ้ยเกือบตกเกือบตก นึกว่าจะตกตายซะแล้วไปไหนไปไหน เอ้ยไม่เห็นว่ะ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ อะไรอะไรทำอะไร ทำอะไรเอ่ย เล่นทำเหี้ยอะไรฮะ เฮ้ยมันจะตายมันจะตาย เออมันมาอยู่ตรงนี้แหละ นี่ไง โอ้โหสวยเลย กล่องฮีโร่อยู่นู่นน่ะ ไปเลย แอปปิ้งไปแฮนชิง มาเลย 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 มาเลยครับพี่ มาเลยครับมาเลย มาเลยดิมาเลยเลย มาดิมาดิ เฮ้ยเฮียมันมันมัน ทำไมมันตบได้วะ โอ้ยเฮีย เก่งไปบางที เฮ้ยมานี่ดีกว่าวะ จะเอากล่องฮีโร่ ก็ลำบากลำบาก กล่องฮีโร่ได้มาทีแม่ง <laughs> ก็มันอยู่นะแต่ผีมันเยอะไป เอา เอาปลั๊กก็ไม่ติด เอาไปทางไหนก็ไม่ได้ โอ้ยนึกว่าจะมีคนเป็นซะละ เออมาได้แล้วมาได้แล้ว กว่าจะมาได้โอ้ คือเวนโอเค เตรียมตัวให้พร้อม มันแห่มาทางนี้แล้วควายชิบหายแล้วไปไหนต่อแล้ว โอ้โหไปได้ไม่ได้วะไม่ได้ มันตามกูมามันตามกูมาว่าละว่าละว่าละ ไปไหนดีวะ กองฮีโร่ไปไหนอ่ะ เฮ้ยกองฮีโร่นี่วะ เกอิชาเกอิชา กูมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว โอ้ยลำบากลำบนใต้ท้องเล กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมออกมาทางเหี้ยเลยล่ะอุ้ยเหี้ยเกอิชาโอ้ยเหี้ย มึงดักคนในนี้เหรอ โอ้โหควายมันมันมันเป็นคนเหรอวะ เหี้ยน่าจะเป็นคนเวนเอ้ย ดักก็ดักอยู่นี่อ่ะ เอาแย่งกูอีก ดักไม่พอแย่งกูด้วยไอเวน แล้วคนก็ตายห่าหมด อะไรวะ แม่งไปที่เดิมดีกว่าวะ ไม่มีตรงไหนปลอดภัยเลย เอาแล้วกูก็เป็นผี เป็นทำเหี้ยอะไรวะผีเนี่ยฮะ เป็นทำไมวะ อีป่าเอ้ย ตบสอง เป็นไงล่ะน้องชาย หลบทำเหี้ยอะไรฮะ มึงหลบทำเหี้ยอะไร เปล่าประโยชน์น้องเอ๋ย อีกสองสามตัวจัดการมัน อยู่ไหนวะ อยู่นั่นหมดเหรอ บินขึ้นไปหา บินก็ไม่ได้เวน อยู่ไหนวะ มึงยืนทำอะไรนี่ เอ้ามันอยู่ไหนของมันอ่ะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ามันอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันอยู่ไหนอ่ะ นี่ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นมันยังไงอ่ะ เอ้า มันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะ ไอ้เหี้ย งงแดกเลยตรงนี้ มันทำอะไรอะไรยังไงวะเมื่อกี้นี่น่ะ งงเลย ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับนะ <laughs> ต่อยผีขนาดนั้นนะ ต่อยผีขนาดนั้นต้องที่หนึ่งอยู่แล้ว โอเค กลับโกดังก่อน เอาปืน level up ความเชี่ยวชาญ เพิ่มขึ้นด้วย คุณผู้ชม คลิป คลิปมันไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ คลิปไม่ถึงสิบนาที ไอเวน เล่นฟาร์มไก่ก็แล้วกันนะ ฟาร์มไก่มันจะเล่นได้ไหม ลองดูหน่อยดิ คลิปแม่งโอ้โห อะไรวะ เก้านาทีสามสิบวิอ่ะ มันไม่โอเค โอเคเล่นได้แล้ว มาเล่นฟาร์มไก่กันแล้วกัน <laughs> ฟาร์มป่าเหรอ ฟาร์มป่า ฟาร์มไก่ไป มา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  เพื่อความไอนิด อีนิดเจปนิด ไอ้เหี้ย มีเสียงเอกเอกเอกด้วย เอฟเฟกต์เต็มไอ้ควาย ยิง สวย เอาอะไรวะ เขาพายิงไก่ทำไมมึงยิงกูอ่ะ เขาพายิงไก่ไม่ใช่เหรอ ยิงกูทำไม ไอ้เบือก อ๋อ ถ้ายิงไก่มันจะได้แต้มเยอะ เอ้า ยิงทำเหี้ยอะไร ปืนธรรมดา นี่นี่ ไอ้ไก่โง่ นี่ ไก่ย่าง ไก่ย่างห้าดาว ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เอ้า ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เต้นสักหน่อย เต้นสักหน่อย ไก่แจ้ แปลงร่างใหญ่ โยอะโยอะโยท่าเต้นแม่งอย่างพิ้วอ่ะ ชื่อ ชื่อ <laughs> เอามันพวกเดียวกันนี่หว่า ปุ๊บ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 ไก่บินได้นะครับนะ อุ้ยเหี้ย โอ้ง อะไรวะ กูตาย กูตายอย่างง่ายเลย เอามันพวกเดียวกันนี่เวนยิงมันทำไมวะ โอ้ยเหี้ยเหี้ยกูตาย กูตาย โย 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 วัตซับ โย โย แปลงร่าง เฮ้ย อะไรวะ โอ้ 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 ยิงโคตรแรงไอ้เหี้ย ยิงแม่งโคตรแรงเลย กูเกือบตายอ่ะ ยิงแรงไปไหนวะ โอเค ไปกันต่อ ปั๊บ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  ไก่แจ้ ไก่แจ้ห้าดาว นี่ไงเหยียบเลย เป็นไงน้องชาย โจะโยวัตซับโจะ ไปแล้วไปแล้วละ ปั๊บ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  นี่ไง อีดอกทองเป็นไงล่ะมึง ตายห่า <laughs> ยังโหดว่ะ ไก่แจ้คุณภาพ ไก่แจ้ ใครที่หนึ่งวะ ใครที่หนึ่งใครที่หนึ่งโอ้โหผมไม่มีทีหาอะไรเลย ไม่มีทีอะไรเลยนะครับ ออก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  เข้ามามันเฉยๆใช่ไหมเนี่ย โอ้ my god ไม่มีอะไรเลย มาก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ใครเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ